交换我余生所有欢喜。
ฉันนิด
ที่เป็นชู้กับชายคนอื่น
ไอ้ชู
หน้าไม่อาย
เจ้า
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ฮะ
ฮะ
พวกท่านทำอะไรกันอะ
เออ
จือฟางฟังแม่อธิบายก่อน
ใช่จือฟางคืออาจารย์กับ
หน้าไม่อาย
จือฟาง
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 มู่จือฟาง
อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะไม่อย่างนั้นข้าจะโดดลงไป
อย่าทำอะไรโง่ๆนะมาหาแม่เร็ว
อย่าเข้ามานะข้าไม่ต้องการผู้หญิงใจง่ายอย่างท่านมาเป็นแม่
ทำไรอ่ะฉันนิด
ที่เป็นชู้กับชายคนอื่น
ไอ้ชู
หน้าไม่อาย
เจ้า
อินจาง
คลองนี้ตื้นไม่จมน้ำตายหรอก
จือฟาง
มีอะไรให้ดูหรือไงแม่จะสั่งสอนลูกสารเลวแยกย้ายแยกย้ายบ้านใครบ้านมันไป
ข้าไม่ใช่ลูกสารเลว
เจ้านี่แหละ แต่ก่อนตอนอยู่ที่เฉียนถังพี่ซานเหนียงเลี้ยงดูเจ้าด้วยความรักและเจ้าตอบแทนนางยังไงล่ะตอนนี้อยู่ตรงจริงพี่ซานเหนียงให้อภัยเจ้าทั้งหมดเลี้ยงดูเจ้าเป็นอย่างดีและส่งเรียนในที่ที่ดีที่สุดนางเป็นแม่ที่ดีและเจ้าเป็นลูกที่ดีหรือยัง
อินจางไม่ต้องพูดแล้ว
แต่นางเป็นแม่ข้านางไปคบกับผู้ชายที่ไม่เอาไหนมันไม่ถูกต้อง
ฟู่จือฟาง จะฟังข้านะ ข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าเป็นบัณฑิตจิ้นซื่อเป็นขุนนางในราชสำนักไม่ใช่ผู้ชายที่ไม่เอาไหน แม่เจ้าจิตใจงดงามตรงไปตรงมาเป็นคนที่น่านับถือคนหนึ่ง ส่วนข้าก็เป็นสุภาพชนเราสองคนรักกันถือว่าเป็นเรื่องดีงามเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเจ้า เพราะว่าเจ้าเพิ่งมา แถมอายุก็ยังน้อย กลัวเจ้ารับไม่ได้เท่านั้นเอง
แต่ข้าไม่เห็นด้วย ตำราบอกว่าหญิงต้องยึดจริยธรรม ก่อนแต่งคล้อยตามพ่อแต่งแล้วคล้อยตามสามีเป็นม่ายคล้อยตามลูกถ้าข้าไม่เห็นด้วยนางก็จะอยู่กับท่านไม่ได้
ฟู่จือฟาง ข้าไม่จำเป็นต้องให้เจ้าเห็นด้วย เจ้าลืมแล้วเหรอ ข้าหย่ากับพ่อเจ้าตั้งนานแล้ว แต่งงานแล้วแต่พ่อแม่แต่งใหม่แล้วแต่ตัวเองบนโลกนี้ไม่มีใครมาก้าวก่ายเรื่องแต่งงานของข้าได้ต่อให้เจ้าเป็นลูกข้าก็ทำไม่ได้
นี่คือ
ท่านแม่
เจ้าเห็นข้าเป็นแม่จริงๆเหรอ หรือเจ้าต้องการแค่ แม่แก่ๆที่คอยดูแลคอยเอาใจเจ้าตลอดเวลา
ข้าเปล่านะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ต้องโทษที่เมื่อก่อน ข้าตามใจเจ้าเกินไปวันนี้ถึงต้องให้อินจางมารับบทคนร้ายมาสั่งสอนเจ้าแทนข้า ตอนนี้ข้าเข้าใจดีแล้ว ไม่ใช่ทุกคน ที่จะกตัญญู ฟู่จือฟาง เจ้าก็ยังเป็นลูกพ่อเจ้าเหมือนเดิม เรากลับกันเถอะ
ซานเหนียง